สวัสดีครับ พบกับคลิปตะลุยโจทย์ Python กับผมดรธวัชชัยปิยวัฒน์นะครับ โจทย์ในคลิปนี้จะบอกว่าจงเขียนฟังก์ชันคำนวณอายุ และแปลงปีเกิดจากพ.ศ.เป็นค.ศ. โดยรับค่าปีเกิดจากผู้ใช้นะครับ ถ้าเรามองจากโจทย์นี่โจทย์นี้น่าจะสักโจทย์ของม.2 มั้งเนาะนะครับ มันจะมี keyword คำว่าฟังก์ชัน มี keyword ของโดยรับค่าปีเกิดจากผู้ใช้อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองทำกันก่อน เราเปิดเซลล์ของภาษา Python ขึ้นมานะครับขั้นแรกสุดเราพูดถึงเรื่องฟังก์ชัน นักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับ เราเริ่มต้นเขียนโปรแกรม เราจะมีความรู้สึกโปรแกรมที่เราให้มาเป็นโจทย์เนี่ยโดยส่วนใหญ่เป็นโปรแกรมเล็กๆนะครับ เขียนไปเขียนมายังไม่ต้องใช้ฟังก์ชันใช้อะไรก็เหมือนจะก็เขียนได้ในหน้าโจทย์นะครับได้รับคำตอบถูกต้องดี แต่ในความเป็นจริงเนี่ยโปรแกรมเมอร์เวลาเขาทำงานนะครับ โปรแกรมมันใหญ่มากเลยนะครับพอโปรแกรมมันใหญ่มากเขาก็ต้องแบ่งโปรแกรมเป็นส่วนเล็กๆๆๆๆๆแต่ละส่วนเล็กๆเนี่ยก็จะทำงานเฉพาะส่วนนะครับ รับ Input มาเฉพาะส่วน แล้วก็ได้ผลลัพธ์ไปเฉพาะส่วน แล้วก็เอาส่วนเล็กๆๆๆๆเนี่ยมารวมกันให้ใหญ่ขึ้นทำงานร่วมกันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็เลยกลายเป็นโปรแกรมใหญ่ๆที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็แต่ว่าเดี๋ยวเราเขียน Python ตอนนี้เราฝึกเขียนโปรแกรมมาเนาะนะครับ เรายังเป็นนักเรียนนักศึกษา ฉะนั้นเรามาแก้โจทย์ตรงนี้เรารู้จักฟังก์ชันกันนะครับ โอเค เรามา define ฟังก์ชันกันนะครับ define ฟังก์ชันเนี่ยนะครับ หรือว่าเขียนฟังก์ชันสร้างฟังก์ชันขึ้นมาฟังก์ชันหนึ่งเนี่ย เริ่มต้นด้วย keyword คำว่า def นะครับ มันจริงๆมันย่อมาจาก define นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันนี้คือฟังก์ชัน convert BC to CE นะครับ BC Buddhist era to Christian era เนาะนะครับ แล้วก็รับค่า BC เข้ามานะครับ โอเค คราวนี้การคำนวณง่ายๆเลย คำนวณก็คือ BE ลบนะครับ 543นะครับ ได้ฟังก์ชันแล้วนะครับ ได้ฟังก์ชัน 1 ฟังก์ชันนะครับ โอเค เรามาทดลองใช้ฟังก์ชันนี้กันนะครับ ว่าแล้วเรา print นะครับ convert ค่ากันซิ BC to CE 2565 นะครับ ลองรันกันดูซินะครับ ว่าจะทำงานได้ไหม กด Ctrl Enter ถูกต้องทำงานได้แล้วนะครับทำงานได้แล้ว แต่การเขียนฟังก์ชันลักษณะนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นฟังก์ชันภาษา Python แบบค่อนข้างจะยุคโบราณเลยนะครับ ก็คือ Python สมัยยุค 2.0 เขาก็จะบอกเขียนอย่างนี้นะครับ แต่ว่า 3.0 มาถึงยุคปัจจุบันนี้เขาบอกว่าการรับค่าต่างๆเนี่ยนะครับ คือการ return ค่าต่างๆเนี่ยเขาพยายามปรับภาษา Python เป็นภาษาที่มี return สิ่งที่เรียกว่า type หรือประเภทของตัวแปรนะครับ ถ้าเราเมาส์จ่อตรงนี้มันบอกว่า parameter ตัว be เนี่ยนะ มันรับเป็น any คืออะไรก็ได้นะครับ แล้ว return ออกมาเป็น any เหมือนกันนะครับ return ออกมาเป็น any เหมือนกันนะครับ ซึ่ง ผลลัพธ์ถ้าเกิดโอ้แย่จังเลยถ้าเราวันหนึ่ง user อาจจะใส่ string เข้าไปอย่างนี้ ผลลัพธ์ก็คือ type error โอ้ปุ๊บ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 นะครับพอ user อ่านไปปั๊บ user ไม่รู้ว่านะครับไอ้ any to any เนี่ยนะครับมันเราต้องการอะไรกันแน่นะครับโอเค คราวนี้เนี่ยนะครับผมใส่ 2565 ไว้ก่อนดีกว่านะครับ 2565 นะครับ Python ยุคใหม่นะครับต้องระบุ type นะครับไวยากรณ์สำหรับการระบุ type ก็คือ colon อย่างนี้แล้วก็บอกว่าเรารับเป็น int นะครับ integer จุดจำนวนเต็ม แล้วเราก็ return เป็น int นะครับนี่ Python ยุคใหม่พอ Python ยุคนี้ปุ๊บเอาเมาส์ไปโผล่ตรงนี้convert b to c นะ b ต้องเป็น int นะครับผลลัพธ์ก็จะเป็น int นะคราวนี้รู้แล้วนะครับถูกต้องนะครับใครจะเอาฟังก์ชันนี้ไปใช้ที่ไหนเอาเมาส์ไปจ่อก็จะรู้ว่าฟังก์ชันนี้เนาะอ๋อรับ int แล้ว return int นั่นเองนะครับโอเคนะครับอันนี้คือจงเขียนฟังก์ชันจอบตรงนี้ละจงเขียนฟังก์ชันนะฟังก์ชันได้ละแปลงปีเกิดจากพศเป็นคศได้แล้วนะแปลงปีเกิดทำไมต้องเป็นปีเกิด <laughs> โอเคแปลงปีนะปีเกิดก็ได้นะครับโอเคนะครับแล้วโดยรับค่าปีเกิดจากผู้ใช้นะครับคราวนี้ปุ๊บมันมีสิ่งหนึ่งที่โจทย์ต้องการคือรับค่าปีจากผู้ใช้นะครับโอเคนะครับรับค่าปีเนี่ยนะครับเราก็คือ year ตั้งตัวแปร year นะผมคอมเมนต์ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็รับค่าก็คือ input please enter a year in BE Buddhist era นะครับปึ้งรับค่า years มาปั๊บแต่ input เนี่ยมันจะรับมาเป็นอะไรเอ่ย input เนี่ยเวลารับมามันรับเป็น string ถ้ารับเป็น string ปั๊บสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการ convert เป็น integer ก่อน ใช่ไหมครับ จริงๆแล้ว input อย่างนี้ integer อย่างนี้พวกนี้ฟังก์ชันหมดเลยนะครับเห็นไหมครับนี่จริงๆแล้วสิ่งที่เราโจทย์บอกให้ทำเนี่ยสร้างฟังก์ชัน ตรงนี้คือฟังก์ชันที่เขาสร้างไว้แล้วนะครับเขาสร้างไว้แล้วนะครับ คราวนี้เราได้ year มาแล้วสิ่งที่เราต้องทำอะไรเอ่ย เรา print นะครับ convert b to c แล้วก็ year นะครับ ลองรันกันดูครับ control enter please enter year in BE 2565 enter ปึ้งนะครับ ผลลัพธ์ก็ print ออกมาอย่างเรียบร้อยเบ็ดเสร็จถูกต้องนะครับตามโจทย์นะ โจทย์น่าจะบอกแค่นี้เนาะนะครับ ก็น่าจะทำคำตอบนี้ส่งให้คุณครูได้แล้วนะครับ เอ๊ะ แต่มันยังไม่เท่เท่ไม่พอนะครับ คราวนี้สมมุติมาลองกัน ถ้า user บอกว่า please enter a year in BE และ user เกิดพิมพ์ string เข้าเวลากด enter ปุ้ง invalid อ๋อนะครับสำหรับ int นะครับ invalid คือไม่ถูกต้องนะ invalid literal สำหรับ int ที่จะแปลงนะครับ เป็น เลขจำนวนเต็ม พอ user ใส่มานะครับเป็น string ยาวๆเลยนะครับ int แปลงไม่ได้ นะครับ คราวนี้เวลาเขียนโปรแกรมนี่โปรแกรมเมอร์เนี่ยเขาเขียนโปรแกรมเวลารับ input เนี่ยเขาต้องมีการเช็คค่านะครับว่าถูกหรือผิดนะครับ เช็คค่าว่าถูกหรือผิดนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะยังไงโจทย์เนี่ยบอกรับค่าปีเกิดจากผู้ใช้นะครับ เราบอกว่า โอเค year นะ อย่างนี้ล่ะ นะครับ รับอย่างนี้ นะครับ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องวน loop นะ รับค่า year จนกว่าค่า year เนี่ยเป็นค่าที่ ถูกต้องหรือเป็นตัวเลขที่ int สามารถทำงานได้นะครับ วน loop จนกว่าจะทำอะไรได้ก็ while true ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็รับค่า years นะครับ แต่เราอย่าเพิ่งแปลง int เราตรวจสอบค่า year ก่อนสิ ตรวจสอบก็คือเงื่อนไข condition เราใช้อะไรดี ใช้ if year year มาเป็น string ใช่ไหม is decimal นะครับ decimal นะครับนะถ้า year เป็น decimal นะครับ เราถึง print convert ตัวนี้นะครับ แต่ เป็นแท็บแท็บแท็บนะตึง นะครับ อย่าลืมในภาษา Python เนี่ยนะครับ โอ้โอ ตรงนี้ผมใส่ true ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ใน นะครับในภาษา Python เนี่ยนะครับเมื่อกี้สิ่งที่ผมพยายามแก้ไขปัญหาไปนะครับคืออะไรเอ่ยผมก็เงียบไปเลยนะผมก็ลืมไปว่าผมควรจะพาก <laughs> ควรจะบรรยายด้วย นะครับเราใช้ space นะครับสิ่งนี้นอกเรื่องนิดนึงนะครับที่เห็นสิ่งที่ผมพยายามแก้ปัญหาเราใช้ space ในการ จัดลำดับจัดโครงสร้างของตัวโปรแกรมก็จริงนะครับแต่ space มี 2 อย่าง space ที่เกิดจาก tab กับ space ที่เกิดจาก ช่องว่างนะครับถ้าเราขยับอย่างนี้เราจะรู้ว่าเป็นช่องว่าง ถ้าเป็นแท็บนี่มันจะกระโดดปึ้งปึ้งทีเดียวเลย คราวนี้ภาษา Python บอกคุณใช้อย่างนั้นได้นะ คุณใช้ space ได้นะ คุณใช้แท็บได้นะ แต่คุณห้ามใช้แท็บกับ space ปนกัน ใช้ได้ตัวใดตัวหนึ่ง อันนี้คนเริ่มเขียนโปรแกรมภาษา Python ใหม่ๆ ก็จะเจอปัญหานี้เยอะนะครับ ในยุคเมื่อก่อนนะ แต่เดี๋ยวนี้เรามี editor ดีๆ อย่างเงี้ยที่มันแบบขึ้นตัวแดงบอกว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างอยู่ที่ช่องว่างๆเลยนะ ทันทีนักเรียนนักศึกษาเห็นอะไรบางตัวแดงๆเป็นอะไรบางอย่างอยู่แถวช่องว่างเนี้ยความหมายก็คือ Tab เป็น space space เป็น tab นะครับ ก็ต้องพยายามแก้ไขตรงนั้นไป เวลาผมใช้ Visual Studio Code ในตอนปกติผมไม่ได้ใช้ Jupyter Notebook อย่างนี้ในการเขียนโปรแกรม ผมเขียนโปรแกรมภาษา Python เป็นไฟล์ภาษา Python จริง ๆ นะครับ ดังนั้นก็จะไม่ค่อยเจอปัญหา รู้สึก Jupyter Notebook ใน Visual Studio Code ยังไม่ค่อย complete เท่าไหร่ตรงนี้นะครับ ต้องมี true อยู่ข้างล่างนะครับ เป็นการ ให้มันไม่งงนะครับ โอเค นะครับ มาดูกันต่อนะ เมื่อกี้เราบอกว่าเราวนเป็น loop while true แล้วก็ year ให้เป็น input นะ อย่างนี้ปั๊บแล้วเราเช็คว่า year นะครับ มันเป็น string มาปั๊บ มันมี method นะครับ หรือว่าฟังก์ชันของ ตัวแปรตัวนี้นะครับ ตัวแปรประเภท string เนี่ยนะครับ is decimal เป็น decimal หรือเปล่านะครับ decimal ถ้า true yes true เป็น decimal ถ้าไม่ใช่ true หรือเป็น false ก็ไม่ใช่ decimal นะครับ หรือว่าไม่ใช่ตัวเลขนั่นเอง เรารู้ว่าโอเค มันลงมาอยู่ในตรงนี้ได้มันต้องเป็น decimal แล้วเราก็จะ print แต่ print อย่างนี้ไม่ได้นะ เพราะเรายังไม่ได้ convert เป็น int ดังนั้นเรา convert เป็นเลขจำนวนเต็มก่อนเลยนะครับ แล้วเราก็ทำงานได้นะครับ เอ๊ะแต่ ถ้าเกิด ตรงนี้เป็นเท็จล่ะนะครับ เราบอกสักหน่อยสิว่า please enter a positive number only น่านะครับ ตรงนี้เราก็บอกนะครับ บอกเฮ้ย ตรงนี้นะนะครับ บอก error message นะครับ หรือว่า บอกข้อผิดพลาดไปนะครับ เออ นะครับ แต่โปรแกรมเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียกโปรแกรมทำงานแล้ว แต่เราสังเกตว่า while true เนี่ย มันจะทำงานเรื่อยๆ จนไม่มีที่สิ้นสุด เราต้องหาที่สิ้นสุดให้มันสักที่หนึ่ง นะครับ ที่สิ้นสุดก็คือตอนที่เรารับค่าทุกอย่างมันถูกต้อง print ทุกอย่างถูกต้อง เราก็ต้อง break นะครับ ใส่เบรกมาหนึ่งตัวนะครับ สิ่งที่มันจะเบรกก็คือมันจะเบรกจาก loop ที่อยู่ใกล้ที่สุดของมันนะครับบังเอิญนี่มี loop อยู่ loop เดียวตรงนี้ ฉะนั้นมันก็จะหลุดออกมานะครับในการ ทำงานนะครับ โอเค โปรแกรมก็สิ้นสุดการทำงาน โอเค ลองรันกันดู Control Enter please enter a year in BE นะครับ ผมใส่ โอ้ enter ปุ้ง เมื่อกี้ปุ๊บ year อย่างนี้นะ โปรแกรมทำงานนะ แล้วก็เช็ค year เป็น decimal หรือเปล่า ไม่ได้เป็น decimal ก็ทำงานใน else ก็ print please enter a positive number only นะครับ แล้วก็รับ โอ้ ค่าต่อโอเค ลองใส่25 6 5ดู กด enter นะครับ print นะ เอ๊ะ unsupported type string and int นะครับ อ๋อ โอเค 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 นะครับ เราใส่ int ไปผิดที่นะครับ int ต้องอยู่ตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นักเรียนนักศึกษาเห็นตรงนี้ก่อนว่าที่เราผิดผิดตรงไหนนะครับ เมื่อกี้ปัญหาเราอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ที่ถูกต้องเนี่ยเราต้องใส่อย่างนี้ ครับ นะครับเพื่อเราลบตรงนี้ออกแล้วก็ นะครับเรา ใส่ตรงนี้ สองอันนี้ต่างกันตรงไหน ตรงนี้เราเรียกใช้ฟังก์ชันแล้วรับค่า year นะครับแล้วเราค่อย convert ผลลัพธ์มาเป็น int แล้วค่อย print ใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้เราแปลงค่า year เป็น integer ก่อนนะครับหรือเลขจำนวนเต็มก่อน แล้วเราค่อยเรียกใช้ฟังก์ชัน convert b to ce แล้วเราถึงค่อย print นักเรียนนักศึกษาเห็นไหมเอ่ยว่า 2 บรรทัดนี้ต่างกันตรงไหนนี่เป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นเรื่อง ที่ควรสังเกตนะ ในฐานะเราเป็นโปรแกรมเมอร์ที่ดี อันนี้ผิดใช่ไหมล่ะนะครับเพราะ year มันเป็น string แล้วไป convert เลยไม่ได้ นะครับ แล้วไป convert ตอนนี้ไม่มีความหมายแล้ว นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้ลองทำงานกันดู Please enter a year in BE ออก 2565 5654 ปึ้งนะครับ 202 2022 ถูกต้องนะครับ เห็นไหมครับนะครับ เราแก้ปัญหาได้ นะครับเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ โปรแกรมเราสิ้นสุดการทำงานเรียบร้อยเบ็ดเสร็จถูกต้องนะครับ ก็หวังจะ นักเรียนนักศึกษาได้ข้อมูลกันไปตรงนี้ทีเดียวนะครับ รู้จักการ define function นะครับ define แบบ Python ยุคใหม่ มีการระบุ type ด้วยนะครับ รู้จักรับค่าจาก input รู้จักการรับค่า input และมีการตรวจสอบว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ อย่าลืมเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ย จริงๆ โปรแกรมเมอร์เนี่ย เราไม่รู้หรอกว่า user จะเข้าใจว่าโปรแกรมเราทำงานยังไง ฉะนั้นเราต้องนะครับ เราต้องป้องกันความผิดพลาด ต้องเช็คอยู่เสมอทุกครั้งที่เรารับค่าจาก user นี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ ของการเช็คความถูกต้องจากการรับค่าของ user นะครับ โอเค ก็โจทย์หนึ่งโจทย์นะ เราก็แก้โจทย์ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ หวังว่าคงได้ ข้อมูลความรู้ไปกัน นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ตามถ้ามี คำถามนะครับ ถามมาได้เลยนะครับ ยินดีที่ จะได้สอนนะครับกับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ happy ได้สอนขอบคุณครับที่ชมคลิปนี้ สวัสดีครับ